สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องยอดรักพาเพลิน มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 14 ครับ อีกบ่กี่มื้อกะสิฮอดมื้อเปิดวงของพวกเฮาทีมงานคำผุนร่วมมิตร แต่ละฝ่ายกะเร่งรีบครับ แต่ละฝ่ายกะพากันเร่งสร้าง ให้มันแล้วมันทั่ว ให้มันทันกับมื้อสิเปิดวงครับ อันนี้ก็สิเป็นแผนกห้องชุดครับ เพิ่นก็กำลังเร่งคือกัน เย็บชุดเย็บหยัง แล้วก็ซ่อมแซมชุดที่ว่าแจกแล้วใส่บ่ได้ เฮาก็ต้องเอามาแก้ เอามาปรับ เอามาเย็บตะขอ ปรับให้มันเข้ากับรูปกับทรงเจ้าของครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาฉากมาขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเอาฉากมาขึ้นเวทีแล้ว ลองไปเบิ่งว่าเพิ่นติดตั้งไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยมาแล้วพี่น้อง อันนี้รถฉาก รถฉากของเรา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งแค่นี้ก่อน ให้เบิ่งแค่นี้ก่อน มันบ่ทันได้เต็มที่เด้เนี่ย รถฉากของเฮา นี่อีกส่วนหนึ่งกองไว้นี่ครับพี่น้อง เนี่ย เพิ่นกำลังสิขึ้น กำลังสิขึ้นแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ลำโพงก็บ่ทันได้ขึ้นเต็มที่ครับ เห็นกำลังสิขึ้นแล้ว กำลังสิขึ้นแล้ว พี่น้องครับเบิ่งว่าคันขึ้นเต็มๆแล้ว สิออกมาในรูปแบบใด สิงามบ่ สิตรงปกบ่ หลายๆคนสงสัยว่าเฮ็ดขึ้นมาแล้วมันสิคือแบบบ่ มันสิไปในแนวทางที่แบบคล้ายคลึงกับแบบที่วาดออกมาบ่ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มติดตั้งแล้ว เริ่มติดตั้งแล้ว ก็เริ่มติดตั้งไปเทื่อละหน่อยครับพี่น้อง ลำโพงก็บ่ทันได้ขึ้นหมดเด้อครับ ลำโพงจะเป็นสำหรับตู้เบสประมาณฝั่งละ 24 ตู้ครับ ตู้แขวนประมาณ 12 ครับ สองฝั่ง ไฟก็สิเริ่มขึ้น เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้นะครับพี่น้อง ค่อยติดตาม ค่อยติดตามครับว่าถ้าติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เล่นใส่ไฟใส่ดนตรีสด มันสิออกมาสวยงามส่ำใด
กำลังเตรียมการ
กำลังเตรียมการ เอาพ่อสู้บ่เนี่ย
ครับ
ฮ้อนๆนี่ก็สู้เนาะ
ครับ ครับ สู้ตาย สู้ตาย
สู้ตาย สวย สวย สวย
เออ เฮ็ดให้แฟนคลับเฮานี่ล่ะ
แม่นอยู่ดอกพ่อ เต็มที่ เต็มที่
ขอร้องอย่าให้เพิ่น อย่าให้ฝนตกห้ามเฮา
<laughs> แม่นอยู่ดอก บ่ตก บ่ตก เพิ่นบอกแล้วว่าบ่ตก ใกล้แล้วแล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้วแล้ว เวทีเฮาตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 50 หรือ 60 เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็รอขึ้นหม่องสั้นครับ หม่องสั้น ชั้นระหว่างเวที ติดกาวบ่ทันแล้ว <laughs> เบาคอนวอยพี่น้องเบิ่งเบาคอนวอย มีเมียไปเบาคอนวอย เบาคอนวอยมีเมียไป
50 50ครับ
นะ <laughs> อันนี้ใกล้แล้วแล้วครับพี่น้อง ตู้ลำโพงเฮาก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ตู้เบสฝั่งละ 24 ตู้ แล้วก็ตู้แขวนอีกฝั่งละ 12 ตู้ครับ แล้วก็ไฟก็เริ่มติดตั้งขึ้นเรียบ ขึ้นแล้วขึ้นเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ ติดไฟเพิ่มนิดหน่อย ตอนนี้เวทีของเฮาฉากของเฮาก็สิอยู่ประมาณอยู่ 60-70% ครับ ก็สิรอ ใส่ตรงอันชั้นระหว่างเวทีแล้วก็ขั้นบันไดครับ แล้วก็ไฟก็สิเพิ่มอีก แล้วก็สิมีจอ แล้วก็มี หยังอีก โอ้ยอีกหลายอย่างอีกหลายอย่างครับพี่น้องที่สิอันต่อเติมเพิ่มความอลังการ ให้เวทีของเฮาจั่งใดพี่น้องรอติดตามชมครับพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนี่ยอ้ายคอนวอยเฮาก็ เร่งครับเร่งอ้ายคอนวอยเฮาก็เร่งเฮ็ดงานเพราะว่าพ่อเลานัดทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มก็คือให้ได้ซ้อมเทิงเวทีครับ แชะ เอ้ยสวยอยู่พี่น้องรับรองว่าตรงปกครับพี่น้องตรงปก รับรองเลยว่าตรงตามแบบที่ได้วางไว้แน่นอน ใหญ่โตครับพี่น้องเอ้ยเวที พี่น้องหลังจากที่แบบว่าเฮาถ้าเบิ่งรูปแบบเวที ที่ว่าติดตั้งสมบูรณ์กะตอนนี้ก็ติดไฟแล้วก็ติดฉากเวที เสร็จประมาณ 80% ครับอีก 20% ก็คือเพิ่นสิใส่ตรงสั้น แล้วก็ตรง สั้นบันไดแล้วก็ตรงอันหน้าตู้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องเล่นไฟพร้อม เนี่ยพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้แล้วเด้อครับพี่น้องบ่ทันได้เต็มร้อยเด้อสักกับแค่ 80% แต่ก็สวยอยู่สวยอยู่เพิ่นบ่ทันได้เปิดไฟแจ้ง มาดูนะครับมาดูมาดูมาดู สวยมาก มาเบิ่งกันว่าปีนี้คำผุนเฮาสิออกมาในรูปแบบใด ให้พี่น้องซอยติดตาม สวยๆพี่น้อง เนี่ยอันนี้ก็คือบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศที่เฮาสิซ้อมใหญ่มื้อนี้ซ้อมใส่ชุดมื้อนี้เป็นวันที่2กะสิมีไทบ้านครับสิมีไทบ้านใกล้เคียงเฮาที่เพิ่นสามารถมาได้เพิ่นก็มานั่งเบิ่งมานั่งเล่นครับ เนี่ยครับพี่น้อง รถก็หลายเติบอยู่ทั้งรถคนวงนำ ครับในบรรยากาศรอบข้าง บอสเพิ่นก็มาหาแจกของที่ว่ายังขาดเหลืออิหยังแหน่เพิ่นก็มาแจกไว้ให้เรา เนี่ยพี่น้องเบิ่งไฟเบิ่งไฟ อันนี้บ่ทันได้เต็มร้อยนะครับนี่ เราก็ต้องรออีกเพราะว่ามันก็บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ปานใดก็เหลือแค่ชั้นเวทีเราแล้วก็เหลือไฟอีกครับเหลือไฟอีกบ่ได้หมดส่ำนี้เดะไฟเรา เบิ่งภาพรวมพี่น้องใหญ่บักคักเลย สวยสวยสวย เอาพี่น้องมื้อนี้สิพาไปเบิ่งอันบรรยากาศหลังเวทีนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องนี่สิ ปื๊ด สวยมากสวยมากนี่เตรียมพร้อมแล้วแม่นบ่เนี่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันการเตรียมพร้อมของเด็กน้อยไข่เจียวมาไม่แต่งหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งนะ
ครับ
กำลังพักเด็กเด็กน้อยก็กำลังลูกๆกำลังเตรียมของที่สิเอาขึ้นการแสดงครับ นี่เบิ่งบายศรีใหญ่ก็มีเด้อครับพี่น้องหาเบิ่งว่าสิเป็นเพลงใด รอเบิ่ง เนี่ยเขาก็สิเริ่มเอากระบะเอาหยังไปเก็บแล้วครับ อันนี้ก็จะเริ่มแล้วบรรยากาศเก่าๆเฮากำลังกลับมาแล้ว เต้นไผเต้นมัน คือนั่งเฮ็ดก็จอดอยู่แฮ่เนาะ เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้วบรรยากาศเก่าๆแต่ว่าช่วงนี้เด็กน้อยครับบ่ทันได้เข้าใต้เวทีครับมันก็บ่ทันได้เต็มปานใด อันนี้โอ้โห เตรียมพร้อมหรือยังลูก
เตรียมพร้อมวิ่งเหรอคะ
เตรียมวิ่งนะเตรียมวิ่งนะดูฝนด้วยนะ
โอเค โอเคค่ะ
ฝนเรายิ่งเยอะนะ พี่น้องก็สิอยู่กันจั่งซี้ล่ะกระจอกกระแจะมุมไผมุมมัน
เฮ้ยหน้าหวานเดียวเมียฉัน
อันนี้อีหยังน้อนี่เนาะมาซุ่มใหญ่แท้เนาะพี่น้อง เบิ่งพุ่น ว่าแม่นอัน แนวอันคอบไก่เนาะ รอติดตามรอติดตามพี่น้องว่าสิเขาสิมาเล่นเพลงใด แต่นี่ก็สิเป็นซุ่มไผซุ่มมันเด้อพี่น้องอันนี้ บรรยากาศเฮา ดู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 
ถ้าถุงจริงๆเขามีอีกตัวหนึ่งของเขา
เพลงแรกใส่ถุงเท้าขาว สวัสดีค่ะ
เพลงแรกใส่ถุงเท้าขาวนะ
ใช่ค่ะ เอาไม่มีถุงเท้า
เอา ไม่มีเหรอ
มีขายนะถุงเท้าขาว
เนี่ย
ได้แล้ว
คู่ละ100 บาท 150 บาท
นี่ขายพี่จิ๋ว200
50 ได้ไหม
200 บาท เป็น
พี่ขาย50
เดี๋ยว
นี่ขายคู่ละ50
นี่แหละครับพี่น้อง
หรอ
เดี๋ยวจังไดกะ
ขอซื้อหน่อยดิ
รอติดตามตอนต่อไปครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำซื่อๆ ครับ ก็สิเป็นมื้อที่เฮาเล่นรอบลองไฟ เพราะว่าเฮาสิได้ฮู้ว่าเฮาสิแต่งหน้าแบบใด ต้องปรับปรุงอิหยัง ต้องแก้ไขอิหยัง อันใดที่บ่ทันได้ลงโต ต้องมีการปรับเปลี่ยน ก็สิได้ปรับปรุงมื้อนี้ แก้ไขมื้อนี้ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยติดตามคำผุนร่วมมิตรไว้อีกสักวงหนึ่ง ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุน แต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องยอดรักพาเพลินไปอีกจักช่องหนึ่งเนี่ยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะขอเวลาเตรียมตัวสิขึ้นฮ้านก่อนครับ สวัสดีครับ